สวัสดีครับนิสสันมาร์ชนะฮะ ตัวนี้นะครับนะ ให้เราเปลี่ยนจอ Android เก้า นิ้วนะครับ คิว แอล อี ดี RAM สี่ หกสิบสี่ นะครับ แล้วก็เพิ่มกล้องหลัง เอ เอช ดี นะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันนะครับ เปลี่ยนมาว่าออกมาแล้วจะหล่อขนาดไหนครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ จอ Kanzen นะฮะ คิว แอล อี ดี นะครับ ปุ่มกดอยู่ขวานะฮะ คนขับจะถนัดเลยนะครับนะ อ่า เรามาดูแผนที่นะครับ แผนที่นะฮะ ไปแล้วนะครับ แป๊บเดียวนะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปตามซอยเจ็ดศอกเข้าสู่ถนนหมายเลขสามศูนย์เก้าหนึ่งแล้วเลี้ยวซ้ายหลังจากเลยปั๊มน้ำมัน
เร็วแรงดู YouTube นะครับ นะฮะ YouTube แล้วก็เล่นสองหน้าจอนะครับ โอ้โห นี่นะครับ ไม่มีตัดต่อนะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปตามซอยเจ็ดศอก
อ่า เล่นกลับนะครับ ดูยูดูทีวีออนไลน์นะครับ ครบวงจรนะครับ ทีวีออนไลน์ Netflix นะฮะ รวมไปถึงนะครับ Spotify นะฮะ นี่เร็วแรงแบบนี้นะครับ ตัวนี้ใส่ซิมการ์ดได้ครับ รองรับกล้องรอบคัน หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ เป็น Full เอช ดี นะครับ
หลังประชุมครม.พลเอก
แล้วก็รองรับซิมการ์ดนะครับ Apple CarPlay ไร้สาย Android Auto ไร้สายนะครับ สนใจงานติดตั้งนะครับ เร็วแรงแบบนี้นะครับ ติดต่อร้าน A&T Car Accessories จังหวัดสมุทรสาครได้เลยนะครับ กล้องมองหลังลูกค้าเลือกนะฮะ เพิ่มแบบ เอ เอช ดี นะครับ คมชัดทุกมุมมองนะครับนะ ตรงเป๊ะนะครับนะ สนใจก็ติดต่อเรานะครับ ร้าน A&T Car Accessories จังหวัดสมุทรสาครนะครับ ศูนย์ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่น ครบวงจรมีให้เลือกมากที่สุดในสมุทรสาครนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดอะไรผิดหรือเปล่าฮะ